Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานแบบห้องเครื่องห้องตาชั่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับมาชมตู้ที่ลูกค้าสั่งผลิตเป็นห้องควบคุมตาชั่งนะครับ ที่เตรียมจะส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรใบนี้มีอะไรกันบ้าง มาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ กว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของโครงสร้างของ ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพจะเป็นโครงสร้างสีดำครับ ตัวตู้ใบนี้มีหูหิ้วนะครับสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้าน และก็มีการเสริมกันสาดด้านหน้าที่เป็นโครงสร้างเหล็ก แล้วก็ปิดทับด้วยเมทัลชีตยาว หนึ่ง เมตร อ่า โทษทีครับ กว้าง หนึ่ง เมตร และยาวขนานตามตัวตู้ไปเป็น หก เมตร ก็คือตู้ สามคูณหก แล้วก็ขนานไปด้านหน้าครับ ตัวผนังและหลังคาครับ เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเหล็กด้านล่าง แผ่นเหล็กด้านบน และตรงกลางครับมีโฟม โฟมตัวนี้คือโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟม คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นฉนวนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ รายละเอียดครับ ด้านหน้าครับที่เป็นด้าน หก เมตรก่อนครับ ด้าน หก เมตร อย่างที่เห็นครับก็จะมีตำแหน่งของหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรสิบ ให้ หนึ่ง ชุดครับ พร้อมมุ้งลวดนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมพาดูภายในอีกครั้งครับ แล้วก็ตัวหน้าต่างพร้อมช่องรับส่งเอกสาร ซึ่งด้านบนเป็นบาน fix และด้านล่างเป็นช่องเลื่อนรับส่งเอกสาร สอง ช่องตรงนี้นะครับ พร้อมเคาน์เตอร์นะครับสำหรับมาวางยื่นเอกสารและด้านในรับตรงนี้ อันนี้มีให้อย่างละหนึ่งชุดครับ โครงสร้างเหล็กครับ แล้วก็ปิดทับด้วยเมทัลชีตซึ่งเป็นกันสาดด้านหน้า นี่นะครับ นี่คือด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร มาดูด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ซึ่งเป็นฝั่งด้านซ้ายมือของตัวตู้ ตรงนี้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่ มกเบอร์ห้า นะฮะ แล้วก็ประตูครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดของเยล หูช้าง และ stop door ให้กันกระแทกประตู แบบครึ่งกระจกนะครับ นี่นะฮะ เวลาเปิดมา ก็คือเข้าด้าน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตรครับ ตำแหน่ง power plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำพร้อมสายกราวและแท่งกราวครับ อยู่ด้าน สาม เมตรนะครับตัวนี้ ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้านทึบอีก หก เมตรฝั่ง ก็จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบให้ หนึ่ง ชุด ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานของทางลูกค้าครับ นี่คือด้านที่เป็น หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ส่วนด้านขวามือของตัวตู้จะเป็นด้านทึบเหมือนกันครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร คือฝั่งนี้ครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ สามคูณหก ใบนี้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ประตูทางเข้าครับ ลูกบิดของเยลเปิดเข้ามาครับ ภายในครับ ตู้ใบนี้ลูกค้าสั่งมีหลอดไฟเพิ่มครับ ปกติมีสองก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips สี่หลอดนะครับ ทางเข้าที่เดินเข้ามาก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศและระบบไฟฟ้าครับ เรา test ระบบไฟให้หมดแล้วนะฮะ เครื่องปรับอากาศครับ รีโมทครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวของฮาโก้ครับ มีให้สี่ชุดครับสำหรับตู้ใบนี้ ก็อยู่ด้านทุกมุมเลยนะฮะ นี่คือภายในครับ แล้วก็หน้าต่างครับ ชุดแรกเป็นบานเลื่อนสลับของ Hoffen ยู พี วี ซี เกรด A พร้อมมุ้งลวดให้ แล้วก็ด้านนี้เป็นช่องรับส่งเอกสารครับ อย่างที่แจ้งไปพร้อมเคาน์เตอร์ครับ ด้านบนเป็นบาน fix ครับ ด้านล่างเป็นบานเลื่อนสลับครับ พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้เรียบร้อยแล้วครับ กระเบื้องยางลายไม้นะฮะ อันนี้คิ้วบัวครับ ตำแหน่งต่างๆครบถ้วนครับ หลอดไฟ สวิตช์ ปลั๊ก ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ปลั๊กคู่กาวเป็นของฮาโก้ พัดลมดูดอากาศเป็นของฮาตาลี่ แปด นิ้ว เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ ห้า ฉนวนกันความร้อนนะครับ เกรด A ครับ food grade นะฮะ ตัวนี้ คุณสมบัติคือเวลาเปิดแอร์เขาเก็บความเย็นอยู่ กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ ครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้ภายในครับ ผมพามาชมภายนอกอีกครั้งครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวตู้ใบนี้หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้ประกอบใหม่พร้อมกันสาดยื่นด้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ